เวลาที่กำหนดได้หมดลงแล้วนะครับรอความพร้อมที่2ครับ มาออกแล้ว ค่อยๆพาเรือมขึ้นมาครับไทยสร้างสรรค์ ไทยสร้างสรรค์ตามมาด้วยภูชนะขึ้นมาเป็นมาที่2ครับไทยสร้างสรรค์ภูชนะบิ๊กแบ็กที่3ตาเอ็นเคที่4ครับพอดีไทยสร้างสรรค์ภูชนะบิ๊กแบ็กแล้วก็สตาร์เอ็นเคฟรีดอมเวมาสุดท้ายที่โค้งป้าย2ครับ ที่โค้งป้าย3รอบไทยสร้างสรรค์ก็ยังนำอยู่ครับ ไทยสร้างสรรค์ครับผู้ชนะแล้วขึ้นมาด้วยบิ๊กแบ็กจากโค้งป้าย2จะออกสู่หน้าตรงมาแล้ว อันนี้ไทยสร้างสรรค์ ผู้ชนะบิ๊กแบ็กด้านนอกไทยสร้างสรรค์ผู้ชนะไทยสร้างสรรค์ผู้ชนะเอาตอนนี้บิ๊กแบ็กด้านนอกครับไทยสร้างสรรค์บิ๊กแบ็กไทย ผู้ชนะบิ๊กแบ็กผู้ชนะบิ๊กแบ็กไทยสร้างสรรค์แล้วก็สตาร์เอ็นเค
สำหรับในเที่ยวนี้ครับหมายเลข7ฮอลิเดย์ไม่เข้าแข่งนะครับเกิดอุบัติเหตุที่ใน2มาออกแล้ว บอกคอมสกัดด้วย ขณะนี้ หมายเลข8ครับ ยอดราชันตามมาด้วยหมายเลข5แป๋ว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 ทะลุผ่านเรือมขึ้นมาตัวนำติดตามมาด้วยยอดราชันแป๋ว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 นำห่างออกมายอดราชัน และ ทองดำขณะนี้แป๋วแป๋วยอดราชันทองดำยอดราชันแรงขึ้นมาครับ หมายเลข2เยลโลวิน เยลโลวินผ่านเรือมาเป็นตัวนำ ขณะนี้เยลโลวินตามมาด้วย ทองดำแป๋วแป๋วด้านนอกขณะนี้เยลโลวิน แรงขึ้นมาอีกมาครับหมายเลข2หมายเลข3ครับ ยอดศักดาหมายเลข1ครับแบล็กซุปเปอร์แมน มาออกแล้วติดสอง ขณะนี้ไม่ติดครับขณะนี้หมายเลข8กับหมายเลข7หมายเลข7ครับหมายเลข7ผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำนนทนัน นนทนันตามมาด้วยยอดสยามและโอมามุกตา ขณะนี้นนทนันยอดสยามโอมามุกตา แล้วก็สิริมงคลชัย ยอดสยามเป็นตัวที่สองนนทนันยอดสยามโอมามุกตาได้ใน ขณะนี้นนทนัน โอมามุกตายอดสยาม นนทนันยอดสยามโอมามุกตา นนทนัน นนทนันยอดสยาม นนทนันยอดสยามยอดสยามขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนนทนันยอดสยามโอมามุกตาและยอดกองคำ
มาออกแล้วเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่อยๆพาเรือมขึ้นมาครับ หมายเลข4ชาร์จอัพ หมายเลข1ทองแดงก็ตามมาครับทองแดง หมายเลข4ชาร์จอัพแล้วก็นนทกร ทองแดงชาร์จอัพนนทกร อันนี้ทองแดงชัดอับนนทกร อันนี้ทองแดงก็ยังนำอยู่ครับทองแดงนนทกรสอดใน หมายเลข7สาวบ้านทุ่มตามมา คราวนี้ทองแดงยังนำอยู่ครับทองแดงนนทกรชัดอัพด้านนอกคราวนี้ชัดอัพ ชัดอัพ ทองแดงนนทกรด้านในชัดอัพนนทกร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  วันลกแมน30 บาทครับรอยไทยมาออกแล้วเป็นกลุ่มเป็นก้อน คราวนี้เสียแก่ตามมาด้วย หนุ่มบ้านโทม เสียแก่หนุ่มบ้านโทม หมายเลข8ธวัชชัยเป็นม้าที่3หนุ่มหนองแวงที่4 รอยไทยขึ้นมาเป็นม้าที่สี่นะครับ วันล็อกแมน ที่ห้า ฮาเรนมบ้านทุ่มเสียแก่ รอยไทย ทวัชชัย จากโค้งป้ายสองครับจะเข้าโค้งป้ายสองมาแล้วคราวนี้ นมบ้านทุ่ม รอยไทย นมบ้านทุ่มรอยไทย รอยไทยด้านนอกครับวันล็อกแมน แล้วก็ฟูเฮา อันนี้รอยไทยรอยไทยทวัชชัย รอยไทยทวัชชัยแล้วก็ฟูเฮา
มาออกแล้ว ขณะนี้หมายเลข3มะม่วงทองเทพบุตรจอมทองเทพบุตรจอมทองมะม่วงทองแล้วก็หัวใจสิง เทพบุตรจอมทองมะม่วงทองหัวใจสิงเสือเหลือง หมายเลข7ยังนำครับเทพบุตรจอมทองหัวใจสิง และมะม่วงทอง เสือเหลืองตัวที่5นะครับขณะนี้เทพบุตรจอมทองยังนำตามมาด้วยหัวใจสิง เทพบุตรจอมทองขยับออกมาหัวใจสิงเทพบุตรจอมทองเทพบุตรจอมทองหัวใจสิง ด้านนอกมาอีกมาครับ เทพบุตรจอมทอง หมายเลข9ทองคูณ มาออกแล้ว เยลโล่สปีดตามมาด้วย ขวัญใจแม่พิมพ์ และหมายเลข7หมายเลข7ขวัญใจแม่พิมพ์ เยลโล่สปีด เยลโล่สปีดขวัญใจแม่พิมพ์และลิตเติ้ลดากอน ขวัญใจแม่พิมพ์ขยับขึ้นไป ขวัญใจแม่พิมพ์เหลื่อมครับขวัญใจแม่พิมพ์ เยลโล่สปีดลิตเติ้ลดากอนขวัญใจแม่พิมพ์ขยับออกมาเรื่อยๆขวัญใจแม่พิมพ์ได้ใน ขวัญใจแม่พิมพ์ก่อใดมาเรื่อยๆเยลโล่สปีดขวัญใจแม่พิมพ์ขยับห่างออกมาเรื่อยๆขวัญใจแม่พิมพ์ ขวัญใจแม่พิมพ์ขยับออกมาเรื่อยๆขวัญใจแม่พิมพ์แรงด้านใดมาอีกมานะครับ แรงขึ้นมาอีกมาครับ ขวัญใจแม่พิมพ์ขวัญใจแม่พิมพ์ขวัญ หมายเลข6ครับโชคมังกรตามมาด้วยโลโซ และ เพชรพลอยมณี ขณะนี้โชคมังกรโลโซเพชรพลอยมณี ยังคงเหมือนเดิมครับโชคมังกรโลโซเพชรพลอยมณีแรงขึ้นมาด้วยมาสไลเดอร์ทีเจ ขณะนี้โชคมังกรเพชรพลอยมณีมาสไลเดอร์ทีเจ โชคมังกรเพชรพลอยมณีประกบนอกเพชรพลอยมณีเหลื่อมนิดๆครับเพชรพลอยมณีทะลุผ่านเหลื่อมขึ้นมานำตามมาด้วยโชคมังกร ด้านนอกมาสไลเดอร์ทีเจ เพชรพลอยมณี แรงมาด้วยโชคมังกรแฮปปี้เอ็นเคอีกมาครับ
16 บาทครับ บุญของเรา มาออกแล้ว คราวนี้บุญของเรา ตามมาด้วยยกคำคูณ หมายเลข 5ไทยพลัง เป็นหมาที่3ครับสวนสิงห์ที่4คราวนี้ยกคำคูณ บุญของเราไทยพลัง คราวนี้3มาครับคราวนี้ยกคำคูณบุญของเราไทยพลัง แล้วก็สวนสิงห์ คราวนี้ครับยกคำคูณ ยกคำคูณไทยพลัง ด้านนอกบุญของเราสวนสิงห์ยังเป็นมาที่4คราวนี้ไทยพลัง ยกคำคูณ บุญของเรา ตอนนี้ไทยพลังเหลือมาครับไทยพลัง ยกคำคูณไทยพลังยกคำคูณด้านนอกบุญของเรา คราวนี้ยกคำคูณไทยพลัง คราวนี้ไทยพลังยกคำคูณไทยพลังยกคำคูณไทยพลังยกคำคูณแล้วก็บุญของเรา ตอนนี้มาเข้าซองครบทุกมาครับ เวลาที่กำหนดได้หมดลงแล้วนะครับรอความพร้อมที่สองครับ มาออกแล้ว คราวนี้ ขึ้นนำด้วยมาหมายเลข5หมายเลข6ครับขวัญใจกิ่งทอง หมายเลข1ทองมงคล ขวัญใจกิ่งทองทองมงคล แล้วก็หมายเลข2ครับอารีนาบัตเตอร์ไฟแม็กควีนแทนตะวันที่4ครับ ตอนนี้ขวัญใจกิ่งทองทองมงคล อารีนาแล้วก็แทนตะวัน กิ่งทอง ขวัญใจกิ่งทองทองมงคล อันนี้ขวัญใจกิ่งทองทองมงคลอารีนาแทนตะวัน ด้านนอกครับแทนตะวัน แทนตะวันขวัญใจกิ่งทองแล้วก็อารีนา คราวนี้แทนตะวันอารีนากิ่งทองทองมงคล